มาติดตาม Big War ผ่านโลก รบเดือดกองทัพรัสเซียกวาดล้างฐานทหารยูเครน สองร้อยสามสิบ แห่งเละ สกัดบินรบนอร์เวย์เหนือทะเลแบเรนท์ ปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในสงครามตัวแทนยูเครนได้กลายเป็นการสู้รบทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ และอาจจะกำเนิดเครื่องบินรบทางอากาศรุ่นใหม่ของรัสเซียที่สรุปบทเรียนจากการสู้รบของนักรบมือฉกาจกว่า เก้า เดือนในปฏิบัติการกระทรวงกลาโหมรัสเซียที่เรียกสั้นๆว่ามอดรายงานว่าได้ทำลายเครื่องบินทหารของยูเครน ห้าร้อยยี่สิบหก ลำ โดยใช้เครื่องบินปีกตรึง สามร้อยสี่สิบสาม ลำ และเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำ การรายงานรายวันของกระทรวงกลาโหมมีรายละเอียดต่างๆ เช่น วันที่ ประเภทเครื่องบิน สถานที่ และวิธีดำเนินการ ทำให้กองทัพรัสเซียสามารถสรุปตัวเลขได้จากการปฏิบัติงานจริง โดยได้มีการถอดบทเรียนทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของอาวุธยุทโธปกรณ์ ตลอดจนยุทธวิธีและธรรมชาติแห่งการสู้รบระหว่างศัตรูและกองทัพของรัสเซียและพันธมิตร สถานการณ์ล่าสุดได้ทำให้เห็นว่าจุดแข็งของรัสเซียเหนือท้องฟ้าเป็นที่เกรงขามของสหรัฐและนาโต้ไม่น้อย แม้ว่าสหรัฐยังมีโดรนสังหารและเครื่องบินล่าสุดที่อ้างว่าล้ำสมัย ยังไม่กล้านำมาให้ยูเครนใช้ เพราะกลัวรัสเซียสอย ที่ส่งมาก็เป็นของเก่า และก็ยุโรปต่างอดโอยว่าอาวุธหมดคลัง แน่นอนว่าต้องเร่งของงบทหารเพิ่ม เพื่อสั่งซื้ออาวุธจากสหรัฐเข้าทางพ่อค้าสงครามอีกตามเคย สงครามยังคงดำเนินต่อไป รัสเซียบุกไม่ยั้งในพื้นที่สู้รบ และรุกไล่กองกำลังผสมเคียฟและนาโตออกจากพื้นที่สี่ภูมิภาคอย่างไม่หยุดหย่อน พร้อมทั้งยังมีการทำลายกองหนุนแนวหลังของเคียฟ ด้านสหรัฐยังคงทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายรัสเซีย แต่ยิ่งนานวัน รัสเซียกลับยิ่งแข็งแกร่ง ขยายพันธมิตรกว้างขวางยิ่งขึ้น วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวทัสรายงานว่าพลโทอิกอร์โคนาเชนคอฟ โฆษกกระทรวงกลาโหมรายงานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า กองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียได้ยิงเครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า จำนวน สอง ลำ และเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด จำนวน สอง ลำของยูเครน ตกในสาธารณรัฐประชาชนโดเนสเมื่อวานนี้ การทำลายมิก ยี่สิบเก้า ในพื้นที่ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของโรดินสกอย และพาฟลอฟกา ยิงเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด สอง ลำตกในพื้นที่ชุมชนของคูราโคโว และคอนสแตนตินอฟกา นอกจากนี้ยังได้มีการโจมตีที่ตั้งของกองทัพยูเครนกว่า สองร้อยสามสิบ แห่งพังราบ ได้มีการทำลายเครื่องบินปฏิบัติการทางยุทธวิธี กองทหารขีปนาวุธ และใช้ปืนใหญ่ทำลายหน่วยปืนใหญ่ของยูเครน แปดสิบสาม หน่วยที่ตำแหน่งยิง รวมทั้งกำลังคนและยุทโธปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แห่ง โฆษกกลาโหมกล่าวว่ากองกำลังรัสเซียสร้างความเสียหายให้กับกองทัพยูเครนด้วยอำนาจการยิงในพื้นที่คูเปียนส์และครัสนีลีมานโดยสามารถทำลายกลุ่มติดอาวุธได้ประมาณ เจ็ดสิบ คน ยานเกราะต่อสู้ สาม คัน และยานยนต์ ห้า คันถูกกำจัด และปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่โดเนสประสบความสำเร็จ กองทหารรัสเซียยังคงปฏิบัติการโจมตีแบบยึดครอง ได้ขัดขวางความพยายามของศัตรู โดยทำลายกองพลทหารราบที่ ห้าสิบเก้า ของกองทัพยูเครน ใกล้กับที่ตั้งถิ่นฐานของเปสกี้ในภูมิภาคโดเนสทำให้ยูเครนสูญเสียจำนวนถึง สามสิบ นาย ยานรบทหารราบ สอง คัน และรถปิกอัพ สาม คัน แอโรฟลอตของรัสเซียสกัดขีปนาวุธท็อกคายูของยูเครน สอง ลูก และจรวดไฮมาร์ส สอง ลูก ในเขตเคอร์ซอน ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ในบริเวณที่ตั้งถิ่นฐานของยูบิเลียนนอย นอกจากนี้ยังทำลายยานพาหนะทางอากาศไร้คนขับของยูเครน หก ลำ พื้นที่ใกล้กับเมืองโกลิโคโว โปรซันกา เมโลวัตกา และโปปัสนายา ในสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ เทอร์นีในภูมิภาคคาคอฟ และเมืองโดเนส มีการทำลายคลังกระสุนของกองพลป้องกันดินแดนที่ หนึ่งร้อยสอง ของกองทัพยูเครนในเขตซาโปริเซีย โดยรวมแล้วตั้งแต่เปิดปฏิบัติการกองทัพรัสเซียได้ทำลายเครื่องบินรบยูเครน สามร้อยสี่สิบสาม ลำ เฮลิคอปเตอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลำ ยานพาหนะไร้คนขับ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม ลำ ระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศ สามร้อยเก้าสิบหก ลำ รถถังและยานเกราะต่อสู้อื่นๆ เจ็ดพันเจ็ดสิบหก คัน เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เก้าร้อยยี่สิบแปด กระบอก ปืนใหญ่สนามและปืนครก สามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด กระบอก และยานยนต์ทางทหารพิเศษ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบแปด คัน สถานการณ์ล่าสุดในวันเดียวกัน เครื่องบินรบมิก สามสิบเอ็ด ของรัสเซีย ได้มีการสกัดกั้นเครื่องบินสอดแนมของนอร์เวย์ พี สามสิบสี่ Orient เหนือทะเลแบเรนท์ โดยศูนย์ปฏิบัติการป้องกันประเทศของรัสเซียแถลงว่าไม่อนุญาตให้มีการละเมิดพรมแดนรัฐของสหพันธรัฐรัสเซีย ความสามารถในการควบคุมน่านฟ้าของรัสเซียตรวจพบเป้าหมายที่เข้าใกล้พรมแดนของรัฐ เหนือน่านน้ำที่เป็นกลางของทะเลแบเรนท์ได้มีการส่งสัญญาณเตือนให้ออกจากเขต จากนั้นเครื่องบินสอดแนม พี สามสิบสี่ Orient ของนอร์เวย์จึงกลับลำออกจากชายแดนรัฐของรัสเซีย แถลงการระบุว่าการบินของเครื่องบินขับไล่รัสเซียดำเนินการอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดการใช้น่านฟ้าสากลเหนือน่านน้ำที่เป็นกลาง โดยไม่ข้ามเส้นทางบินหรือบินเข้าใกล้กับเครื่องบินต่างประเทศที่เป็นอันตราย
มันหนึบญี่ปุ่นแท้ต้องนี่เลย ชิโนะมันหนึบอาหารคู่ใจสำหรับคนที่ชอบแคลอรี่ต่ำ ทำจากมันญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก low sugar อีกด้วยนะครับ มี สอง แบบให้เลือกสรรทั้งสีเหลืองเบนิฮารุกะ กลิ่นหอมรสชาติหวาน และสีม่วงโอกินาวา นุ่มหนึบหนับละมุนลิ้นสุดๆ หนึ่งห่อขนาด สามร้อย กรัม ในราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เมื่อซื้อ หก ห่อ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท